ต้องรอฝนมานะครับ ก็จะเห็นใบเขาแตก มามากกว่านี้ เนี่ยก็เริ่มแทงยอดออกมาเห็นที่ นี่ก็มะม่วงท่าทางไม่รอดครับ แห้งเลย แห้งเลย ที่ผ่านมาไม่เคยเป็นแบบนี้สักทีนะครับ อันนี้แห้งมาก แต่ก็จะรอดอยู่นะครับมะขามเขาจะ ทุกปีได้เก็บมะขามเยอะอยู่นะครับแต่มาปีนี้ไม่มีฝักให้เก็บเลย มะขามแห้งหมดเลย เพื่อนๆมาดูต้นมะขามเปรี้ยวยักษ์ของลุงโอ๊ตครับ แล้งจัดปีเนี้ย ดูใบร่วง เกลี้ยงเลยครับ 4 55 มั้ง นี่ เพื่อนพอจะรู้ไหมครับมะกรูดนะนี่ มะกรูดแต่ตายยาก ใบเขาสลัดใบทิ้งเฉยๆนะ แปลงที่ลุงโอ๊ตยืนทั้งหมดนี่เป็นแปลงของมะขามเปรี้ยวทั้งหมดนะครับ ประมาณ 7-8 ต้นนะครับ แต่หญ้าที่ไม่ตัดก็แห้งมากเลย ต้องรอฝนมานะครับ ก็จะเห็นใบเขาแตก มามากกว่านี้ เนี่ยก็เริ่มแทงยอดออกมาเห็น ที่ผ่านมาไม่เคยเป็นแบบนี้สักทีนะครับ อันนี้แห้งมาก แต่ก็จะรอดอยู่นะครับมะขามเขาเจงเขามากมายเลยครับเป็นธรรมชาติ เติมน้ำให้เขาหน่อยนึง แล้วก็มีปุ๋ยคอกบ้างนิดหน่อย ก็ เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับเองเขามากมายเลยครับเป็นธรรมชาติ เติมน้ำให้เขาหน่อยนึง แล้วก็มีปุ๋ยคอกบ้างนิดหน่อย ก็ เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ มีติดไม่กี่ใบครับเนี่ยแล้วฝักก็ไม่มีให้เห็นด้วย ไม่ติดฝักเลยแรงมากครับ ต้นยางนานะเพื่อนๆ โตเร็วเหมือนกันนะครับยางนาเนี่ยปลูก ตั้งแต่ปี 2550 ต้นยางนานะเพื่อนๆ โตเร็วเหมือนกันนะครับยางนาเนี่ยจะตายยาก ใบเขาสลัดใบทิ้งเฉยๆเขาก็อยู่ได้ครับนี่ แห้งแล้งขนาดนี้ก็ยังมีใบเขียวให้เห็นเห็นไหม อันนี้ก็ต้นมะกรูด เอาไปปรุงอาหารทำอาหารได้ น่าจะไม่รอดเหมือนกัน ร้านก็แห้ง เขาก็อยู่ได้ครับนี่ แห้งแล้งขนาดนี้ก็ยังมีใบเขียวให้เห็นเห็นไหม อันนี้ก็ต้นมะกรูด เอาไปปรุงอาหารทำอาหารได้ มะขามเปรี้ยว ต้นนี้ยังพอมีใบเขียวๆให้เห็นบ้างนะครับ อันนี้ก็แต่หญ้าที่ไม่ตัดก็แห้งมากเลย นี่แหละครับปลูกมะขามเปรี้ยวเราไม่ต้องดูแลอะไรเขามาก ปล่อยเป็นธรรมชาติมันก็ไม่ได้ บีบบังคับอะไรมากมายไม่ได้ปุ๋ยเล็ก น่าจะไม่รอดเหมือนกัน ร้านก็แห้ง จะตายยาก ใบเขาสลัดใบทิ้งเฉยๆเพื่อนๆมาดูต้นมะขามเปรี้ยวยักษ์ของลุงโอ๊ตครับ แล้งจัดปีเนี่ย ดูใบร่วง เกลี้ยงเลยครับเองเขามากมายเลยครับเป็นธรรมชาติเติมน้ำให้เขาหน่อยนึง แล้วก็มีปุ๋ยคอกบ้างนิดหน่อย ก็ เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ มะขามเปรี้ยว ต้นนี้ยังพอมีใบเขียวๆให้เห็นบ้างนะครับ อันนี้ก็ นี่แหละครับปลูกมะขามเปรี้ยวเราไม่ต้องดูแลอะไรเขามาก ปล่อยเป็นธรรมชาติมันก็ไม่ได้ บีบบังคับอะไรมากมายไม่ได้ปุ๋ยเล็กนิดแล้วครับใบอ่อนครับ เป็นมะขาม เปรี้ยวยักษ์ฝักดาบ นะ แปลงที่ลุงอดยืนทั้งหมดนี่เป็นแปลงของมะขามเปรี้ยวทั้งหมดนะครับ ประมาณ 7-8 ต้นนะครับ ทุกปีได้เก็บมะขามเยอะอยู่นะครับแต่มาปีนี้ไม่มีฝักให้เก็บเลย มะขามแห้งหมดเลย ต้องรอฝนมานะครับก็จะเห็นใบเขาแตก มามากกว่านี้ เนี่ยก็เริ่มแทงยอดออกมาเห็นที่ฝักแบนๆใหญ่ๆอะ ต้นมะขามพวกนี้ลุงก็เอามาปลูกตั้งแต่ สูงสักประมาณ50 เซนนี่แหละ เอามานะ แปลงที่ลุงอดยืนทั้งหมดนี่เป็นแปลงของมะขามเปรี้ยวทั้งหมดนะครับ ประมาณ 7-8 ต้นนะครับ น่าจะไม่รอดเหมือนกัน ร้านก็แห้ง จะตายยาก ใบเขาสลัดใบทิ้งเฉยๆ เขาก็อยู่ได้ครับนี่ แห้งแล้งขนาดนี้เขายังมีใบเขียวให้เห็นเห็นไหม อันนี้ก็ต้นมะกรูด เอาไปปรุงอาหารทำอาหารได้ ที่ผ่านมาไม่เคยเป็นแบบนี้สักทีนะครับ อันนี้แห้งมาก แต่ก็จะรอดอยู่นะครับมะขามเขาจะแต่หญ้าที่ไม่ตัดก็แห้งมากเลย ดูครับแล้งมากขนาดไหนดูหญ้าแห้งหมดเลย แห้งหมดเลย ประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วรถมาตัดหญ้า ไว้นะครับเขาก็อยู่ได้ครับนี่ แห้งแล้งขนาดนี้เขายังมีใบเขียวให้เห็นเห็นไหม อันนี้ก็ต้นมะกรูด เอาไปปรุงอาหารทำอาหารได้ น่าจะไม่รอดเหมือนกัน ร้านก็แห้ง ต้นยางนานะเพื่อนๆ โตเร็วเหมือนกันนะครับยางนาเนี่ย มะขามเปรี้ยว ต้นนี้ยังพอมีใบเขียวๆให้เห็นบ้างนะครับ อันนี้ก็นิดแล้วครับใบอ่อนครับ เป็นมะขาม เปรี้ยวยักษ์ฝักดาบ ปลูก ตั้งแต่ปี 2550 ต้นยางนานะเพื่อนๆ โตเร็วเหมือนกันนะครับยางนาเนี่ย ที่ผ่านมาไม่เคยเป็นแบบนี้สักทีนะครับ อันนี้แห้งมาก แต่ก็จะรอดอยู่นะครับมะขามเขาจะแต่หญ้าที่ไม่ตัดก็แห้งมากเลย มะขามเปรี้ยว ต้นนี้ยังพอมีใบเขียวๆให้เห็นบ้างนะครับ อันนี้ก็ต้นยางนานะเพื่อนๆ โตเร็วเหมือนกันนะครับยางนาเนี่ยต้นยางนานะเพื่อนๆ โตเร็วเหมือนกันนะครับยางนาเนี่ย นี่แหละครับปลูกมะขามเปรี้ยวเราไม่ต้องดูแลอะไรเขามาก ปล่อยเป็นธรรมชาติมันก็ไม่ได้ บีบบังคับอะไรมากมายไม่ได้ปุ๋ยเล็ก นี่ก็มะม่วงท่าทางไม่รอดครับ แห้งเลย แห้งเลย เพื่อนๆมาดูต้นมะขามเปรี้ยวยักษ์ของลุงโอ๊ตครับ แล้งจัดปีเนี่ย ดูใบร่วง เกลี้ยงเลยครับ แต่หญ้าที่ไม่ตัดก็แห้งมากเลย ปลูก ตั้งแต่ปี 2550 มีติดไม่กี่ใบครับเนี่ยแล้วฝักก็ไม่มีให้เห็นด้วย ไม่ติดฝักเลยแล้งมากครับ เร่งเขามากมายเลยครับเป็นธรรมชาติเติมน้ำให้เขาหน่อยนึง แล้วก็มีปุ๋ยคอกบ้างนิดหน่อย ก็ เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ น่าจะไม่รอดเหมือนกัน ร้านก็แห้ง นี่ก็มะม่วงท่าทางไม่รอดครับ แห้งเลย แห้งเลย 4 55มั้ง นี่ เพื่อนพอจะรู้ไหมครับมะกรูดนะนี่ มะกรูดแต่ นี่ก็มะม่วงท่าทางไม่รอดครับ แห้งเลย แห้งเลย นี่อันนี้เป็นต้นที่หนึ่งต้นแรกนะครับมาดูต้นที่สอง ต้นถัดมาครับ ทุกปีได้เก็บมะขามเยอะอยู่นะครับ แต่มาปีนี้ไม่มีฝักให้เก็บเลย มะขามแห้งหมดเลย นี่ก็มะม่วงท่าทางไม่รอดครับ แห้งเลย แห้งเลย นี่แหละครับปลูกมะขามเปรี้ยว เราไม่ต้องดูแลอะไรเขามาก ปล่อยเป็นธรรมชาติมันก็ไม่ได้ บีบบังคับอะไรมากมายไม่ได้ปุ๋ยเล็ก